เริ่ม อีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวรอคนเข้า สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาในไลฟ์สด TikTok ของเรานะครับ เดี๋ยวเรารอคนสักนิดนึงนะครับแป๊บเดียวครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับผมสี่สิบสามคนอ่า
อ่า อ่าอ่า
ได้ห้าสิบคนแล้วนะครับ แล้วเราจะขออนุญาต
ห้าสิบคนแล้ว
เปิดไลฟ์สดกันเลย
อ่าโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราร้าน BUATHONG จำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรและเครื่องมือช่างนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเสนออ่า เครื่องเจาะดินทั้งสามแบบของทางร้านเลยนะคะ ก็จะมีเจาะดินแบบมือจับนะคะ เจาะดินแบบรถเข็นล้อเดียว แล้วก็เจาะดินแบบแท่นเจาะพวงมาลัยมือหมุนตัวนี้เลยนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาบอกสเปคกันของแต่ละอ่า ตัวกันก่อนเลยนะคะ
แต่ละตัวกันเลยนะครับ
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็น แท่นเจาะดินพวงมาลัยแบบมือหมุนนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะ หกสิบแปด ซีซี หกจุดห้า แรงม้านะคะ ตอนนี้จะมีน้ำหนักรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัมนะคะ กับดอกที่ลูกค้าเห็นจะเป็นดอกขนาด สิบ นิ้วนะคะ
อันนี้ดอกยาวอยู่ที่กี่เซนครับ
อ่า ตัวนี้นะคะ ดอกจะยาวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเอ่ออยากได้อ่าหลุมที่มันลึกกว่านี้นะคะ
ครับ
ทางร้านก็จะมีก้านต่อนะคะ
อ่า
อ่า จะมีก้านต่อแบบสองขนาดด้วยกัน ก็จะมีทั้ง ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็อ่า แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ
อ่ะฝากวางไว้ข้างๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ขออนุญาตสักครู่นะครับผมพอดีมี อะไรนิดนึงนะครับผม สำหรับก้านการต่อความยาวของเรานะครับจะมีด้วยกัน สองขนาดนะครับตัวแปดสิบ กับตัวห้าสิบเซนติเมตรนะครับลักษณะนี้นะครับผม อ่าก็คือต่อจาก ดึงกิ๊บออกนะครับเอาตัวนี้ใส่ แล้วก็ เอาตรงนี้นะครับใส่ท้ายตรงนี้ต่อนะครับ ความลึกสูงสุดที่แท่นเจาะทำได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนั่นเอง อ่า อ่าเดี๋ยวเรามารีวิว ส่วนอื่นต่อเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะใช่ไหมครับผม
อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะหกสิบแปดซีซี หกจุดห้า แรงม้าค่ะ
อืมเครื่อง
น้ำหนักจะอยู่รวมกันที่หกสิบกิโลกรัมเลย
เครื่องแรงเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ ทางร้านเราจะมีดอกอยู่ขนาดห้าไซส์ด้วยกันนะคะก็จะมีทั้งสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วและสิบสองนิ้วนะคะแต่ละไซส์ก็จะมีอ่า ราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นรุ่นพวงมาลัย
พวงมาลัยแบบมือหมุนนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มือหมุนนะครับ บางรุ่นจะใช้เป็นเท้ากดนะครับหรือว่ามือดันลง
อ่า ใช่แต่ทางร้านของเราจะพิเศษคือจะเป็นแบบหมดปักใช่ไหมทั้งสี่
อ่า
สี่ข้างด้วยกันอันนี้จะลดแรงสะบัด กับการใช้งานได้ดี
นะครับอันนี้เป็น เป็นข้อดีของเครื่องเจาะดินแบบแท่นนะครับหรือว่าเครื่องเจาะดินรุ่นใหญ่ของเรา ก็คือเขาจะมีหมุดนะครับสี่ด้าน อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม อ่า เป็นหมุดเหล็กแหลมนะครับผมอยู่ในบริเวณ หลังโฟมตัวนี้นะครับอันนี้เราเราลองไว้เฉยๆนะครับ อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น หมุดเหล็กแหลมสี่ตัวนะครับสี่ด้าน หน้าที่ของเขาคือยึดเกาะกับหน้าดินนะครับเพื่อลดแรงสะบัด เมื่อเจอดินหรือว่า เกิดแรงสะบัดกับดินนะครับผมในหลุมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเจาะแบบแท่นนะครับ ใช้แรงนะครับในการทำงาน ถึงว่าตัวเขาจะใหญ่กว่าแต่ใช้แรงที่น้อยกว่านะครับเพราะว่า เนื่องจากถ้าเราต้องขุดหลุมนะครับ ลึกๆนะครับปริมาณปริมาณหลายๆหลุมนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องยนต์นี้นะครับจะ สะดวก มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ขุดหลุมปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าขุดหลุมฝัง อาจจะเป็นเสารั้วเสาเขตนะครับหรืออาจจะเป็นเสาบ้าน ถ้าต้องการหลุมที่กว้างหน่อยนะครับ ของเราสูงสุดกว้างอยู่ที่สิบสองนิ้วเอ่อ สิบสองนิ้วนะครับผมแล้วก็สามารถเจาะนะครับผม หลายๆหลุมในบริเวณใกล้เคียงนะครับแล้วก็ใช้ เครื่องมืออื่นนะครับ เซาะหลุมตามนะครับเพื่อประหยัดแรงและก็เวลานะครับผมจะสามารถทำหลุมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าใช่เลยค่ะ
ส่วนน้ำมันที่ใช้แน่นอนนะครับเป็นเครื่องสองจังหวะต้องใช้น้ำมันอะไรครับ
ต้องใช้เป็นน้ำมันเบนซินผสมกับออโตลุปหรือทูทีของเรานะคะ
อ่านะครับ ก็ สัดส่วนการผสมน้ำมันครับผม
สัดส่วนในการผสมน้ำมันก็คือยี่สิบห้าต่อหนึ่งค่ะ
ใช่ครับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงยี่สิบห้าส่วนนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็น้ำมัน
ออโตลุป
ออโตลูปหรือว่า
หนึ่งสูตร
ทู ที นะครับหนึ่งส่วนนะครับ
ใช่
โดยที่เราจะมีกระบอกตวง ไปให้ด้วยนะครับสักครู่นะครับ
ทางร้านจะมีกระบอกตวงน้ำมันแล้วก็กรวยตวงน้ำมันไปให้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ประกอบอ่าครบชุดไปให้ลูกค้าอีกหนึ่งเลยนะคะ ทางร้านของเรารับประกันสินค้าหนึ่งปี อ่า จะเป็นแบบ <laughs> จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เท้าเกือบแตกกันเลยนะครับ อ่า ถัดมานะครับหลังจาก บอกส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเรียบร้อยนะครับก็จะมาดูวิธีการใช้ขั้นตอนแรกกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยที่ถังของเรานะครับจะจุเชื้อเพลิงได้ประมาณหนึ่งลิตร
อ่ะใช่
นะครับผม
ค่ะ ตรงนี้เลย
เป็นถังสีขาวนะครับมีฝาปิดบริเวณนี้
อ่า
อ่ามีอ่ากั้น ไว้ห้อยฝาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี สวิตช์ปิดเครื่องนะครับเราไม่มีสวิตช์เปิดนะครับเป็นสวิตช์ปิดเครื่องตรงนี้กดกดตรงนี้นะครับปิดเครื่อง แล้วก็หลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะครับแนะนำให้ ลูกค้านะครับทำการกดลูกยางครับที่อยู่บริเวณนี้ อ๋อไม่ทราบว่าเห็นไหม อ่าเป็นลูกยางบริเวณนี้นะครับกดปั๊มขึ้นมา ปั๊มให้น้ำมันเข้าสู่ระบบเครื่องยนต์นะครับ หลังจากปั๊มเสร็จนะครับจะมี น้ำมันเต็มเครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทแล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลยนะครับผม อ่าสำหรับการใช้งานนะครับก็ สามารถใช้งานจนกว่าน้ำมันจะหมดถังนะครับ แล้วก็แนะนำให้พักเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่
เพื่อเป็นการรักษาเครื่องนะครับไม่ให้ ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าถังน้ำมันหนึ่งถังเต็มสามารถเจาะได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็พูดถึง การดูแลรักษากันบ้างครับผมหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ตัวเครื่องของเราเนี่ยจะเปื้อนดินนะครับแนะนำให้ทำการ เช็ด ล้างถ้าล้างก็ล้างนะครับล้างได้แล้วก็ทำการเช็ดให้แห้งนะครับ ย้ำนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็ใช้เป็นน้ำมันฉีดอเนกประสงค์นะครับ ฉีดนะครับ เพื่อไม่ให้สนิมเกิดขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็วิธีรักษาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การดูแลรักษาตามจุดต่างๆของเครื่องนะครับอย่างเช่น ส่วนของ เพลาส่วนนี้นะครับ อาจจะเป็นส่วนที่ติดกับตัวเครื่อง กับก้านเจาะตรงนี้นะครับอันนี้จะมีเป็น จุกสำหรับเติมจระบีนะครับผมเมื่อใช้ไปสักพักนะครับ ก็ทำการดูแลรักษาโดยการเพิ่มจระบีภายในส่วนนี้ได้นะครับผมจะช่วยในการถนอม เครื่องกลไกด้านด้านล่างนะครับเป็นตัวเฟืองชุดเฟืองทดนะครับทดกำลังนะครับ เพื่อให้ได้ torque ที่หนักขึ้นจะเป็นส่วนนี้นะครับแล้วก็ จะมี ส่วนขึ้นลงนะครับของแท่นนะครับโดยผ่านพวงมาลัย สังเกตจะมีสลิงนะครับดึง นะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็ดึงผ่านแกนนี้นะครับแกนนี้จะมีด้วยกันตัวจับสี่ตัวนะครับ ซ้ายสองตัว ขวาสองตัว วิธีดูแลเขานะครับก็คือ ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันทูทีนั่นแหละครับหยอดหยอดบริเวณลูกยางด้านบนนะครับ ทั้งสี่ตัวสี่จุดนะครับผมจะช่วยให้ แกน ไม่ฝืดไม่แน่นจนเกินไปนะครับผม อ่าสำหรับเครื่องเจาะดินแบบแท่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิว นำเสนอเครื่องเจาะดินทั้งสามรุ่นกันนะครับแล้วก็ผ่านไปแล้วกับ เครื่องเจาะดิน ตัวใหญ่ที่สุดในร้านของเรานะครับก็คือแท่นเจาะดินแบบพวงมาลัยมือหมุนราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทเท่านั้นนะ
อ่าได้อะไรบ้างครับผม
อ่าลูกค้าจะได้เป็น อ่าทั้งครบทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับอ่าดอกเจาะขนาดแปดนิ้วไปนะคะ
ครับผมได้เป็นดอกเจาะแปดนิ้วนะครับผม
ค่ะหรือลูกค้าแบบต้องการเป็นดอกขนาดอื่นก็มีนะคะจะเป็นทั้งสี่นิ้วหกนิ้วแล้วก็สิบ สิบสองนิ้วนะคะ
ครับผมสามารถเลือกขนาดได้เลยนะครับ
แต่ ใช่ค่ะแต่ขนาดที่อ่าเป็นมาตรฐานของทาง ลูกค้าที่ใช้กันบ่อยๆในช่วงนี้ก็จะเป็นขนาดกระดอกแปดนิ้วค่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ มีอยู่ในตะกร้าของร้านเราอยู่แล้วนะครับกดเข้าไปดูสินค้ากันได้เลยนะครับผม
อ่าใช่
อ่าส่วนถัดไป ตัวไหนดีครับ
อ่า อาจจะเป็น เครื่องเจาะแบบมือจับนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะ
อ่าตัวนี้นะครับ
สี่แรงม้านะคะตัวนี้
อ่า
อ่าจะมีก็จะมีขนาดดอกอยู่ห้า ห้าไซส์ด้วยกันนะคะ
ถ้าใส่เหมือนกันเลย
ใช่แต่ราคาก็จะต่างกัน
แล้วก็สามารถใส่แกนเจาะเพื่อเพิ่มขนาดความลึกได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอช่วยจับเครื่องหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าบริเวณรอบๆเป็นยังไงบ้าง
อ่าได้
อันนี้จะเป็นแท่นเจาะอ่าเป็นเป็นเครื่องเจาะดินแบบมือจับนะครับ
เป็น มือจับตัวนี้ค่ะ
อันนี้จับได้สองคนนะครับผม
อ่าอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ดอกนะคะแต่
อ่าอันนี้คืออ่าสวยงามครับผม
อ่า เป็นแบบนี้เลยค่ะจะมีปุ่ม
อ่าแล้วก็ ใส่ดอกเจาะตรงบริเวณไหนครับ
อ่าจะเป็นตรงนี้เลยค่ะ
อ่าครับผม
นี้เลย
ใส่ได้ตั้งแต่ดอกสี่นิ้ว
ดอกสี่นิ้วหกนิ้วแปด
หกแปดสิบสิบสอง
ใช่ค่ะ
นะครับผมหักขนาดได้เหมือนแท่นเลยนะครับผม
ใช่ค่ะอันนี้จะ
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาจะเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ครับผม
ใช่
ช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับทางนี้ก็ฝนตก นะครับผม ก็เหมาะแก่การเเริ่มทำการเกษตรรอบใหม่นะครับผม
ค่ะอันนี้เหมาะกับการใช้งานสองคน
สำหรับ อ่ากับตัวนี้นะครับเหมาะแก่การใช้งานสองคนนะครับจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นที่จับคนเดียวนะครับอันนี้คือ
โอ้ อ่ะ
ช่วยกันจับสองคนนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการ จับนะครับผมหรือว่าลดแรง นะครับ อ่า แบบนี้เลย เรามีวิดีโอนะครับรีวิวการใช้งานนะครับอยู่ใน โปรไฟล์นะครับ TikTok ของเราเองสามารถกดเข้าไปดู รีวิวได้เลยนะครับผม
อ่ะใช่ค่ะ
อ่าถัดมาดีกว่า
อ่ะ
เอาไงดีครับอันนี้อันนี้จะรีวิวข้างบนหรือจะเอายกลงมาข้างล่างครับ อ่าบนไหนก็ได้
อันนี้นะคะจะเป็น รถเข็นเจาะดินล้อเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็น
อ่าเป็นแบบล้อเดียวนะครับ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะเหมือนกัน ห้าสิบสองซีซี สี่แรงม้านะคะ ตัวนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
แรงม้าค่ะจะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับผม
ใช่
ข้อดีของเครื่องสองจังหวะก็คือ ได้แรงม้าที่เยอะนะครับ เพราะว่ารอบเขาจัดนะครับ อันนี้ล้อเป็นไงครับเป็นยางตันหรือว่าลมครับ
อ่าล้อจะเป็นยางตันนะคะ ทางร้านจะเป็นอ่าจะมีล้อเป็นยางตันทุกทุกทุกชิ้นเลยนะคะ
อ่าลืมพูดถึงล้อของแท่นเจาะนะครับอ่าตัวนี้ เป็นยางตันเช่นเดียวกันนะครับผม
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นยางตันนะคะ
อ่าอันนี้ที่หมุนได้ก็เพราะว่าหมุดสีข้างนะครับทำการปักลงพื้นดินนะครับ
อ่า
อย่างมั่นคงแล้วก็ล้อด้านหลังจะลอยขึ้นมานะครับ อันนี้ตัวแท่นเจาะนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่
หกสิบกิโลกรัม
หกสิบกิโลกรัมนะครับผม
ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะครับหกสิบกิโลกรัมบางคนอาจจะคิดว่าน้ำหนักเยอะนะครับแต่เขามีล้อนะครับผม
มันหนักเกินไป ใช่ค่ะแต่อันนี้ไม่หนักนะคะ
ถ้าโดนล้อจะเป็นยังไงครับ
<laughs> อายเหรอ
ถ้า ถ้าโดนล้อก็อาจจะเขินได้
อาย
เขินอายนะครับ
เออใช่
ไม่ใช่อ่าถ้ามีล้ออย่างนี้นะครับก็จะทำให้สะดวกกับการเคลื่อนย้ายขนย้ายนะครับผม
อ่ะ อ่าใช่
เมื่อทำการยกขึ้นมานะครับทำ balance แล้วเข็นก็น้ำหนักจะเบาขึ้นมากๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูราคาของตัวนี้กันก่อนนะคะ
อ่ะ กลับมาต่อที่แบบล้อเดียวครับรถเข็นแบบล้อเดียว
อ่า ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ
หกพันเก้าร้อย บาทได้ดอกไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะได้พร้อมดอกไปเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย นี่จะเป็นดอกขนาด สี่ นิ้วนะคะ
อ๋อครับผมเริ่มต้นที่
อ่า
หกพันเก้าร้อยบาท
หกพันเก้าร้อย บาท
นะครับผม สินค้าของเรานะครับถ้าเป็นเครื่องเจาะดินนะครับที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น
แท่นเจาะเลยค่ะแบบพวงมาลัยมือหมุนเลยค่ะตัวนี้
อ่าจะเป็นแท่น เจาะดินอันนี้นะครับสาเหตุเนื่องจากนะครับผม คนที่ต้องการซื้อไปนะครับ เขาสามารถไปใช้งานได้หลากหลายด้านแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นการ ทุ่นแรงนะครับอย่าง อย่างคุ้มค่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้คนขุดหลุมนะครับในการปลูกต้นไม้หรือว่าขุดหลุมในการฝังเสานะครับใช้เวลา และทรัพยากรค่อนข้างมากนะครับผมถ้าใช้เครื่องเข้ามาช่วยนะครับในส่วนของการทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นทรัพยากรมนุษย์นะครับในการทำงาน เราจะได้งานที่เนียบนะครับแล้วก็ได้ เซฟเวลาของเรานะครับผม มันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็ ในการเลือกซื้อนะครับแนะนำให้ซื้อดอกเจาะไปมากกว่าหนึ่งดอกนะครับผมเพราะว่า
ใช่
ในราคาเริ่มต้นของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับบางคนอาจจะมองว่าเยอะ นะครับแต่ถ้าเราซื้อ ดอกไปหลายขนาดนะครับมันเพิ่ม option ในการทำงานนะครับอย่างเช่น ดอกแปดนิ้วนะครับเราเอาไว้ ขุดหลุมปลูกต้นไม้หรือว่าฝังเสานะครับ แต่ถ้าเราซื้อดอกไซส์อื่นไปอีกนะครับก็จะช่วยใน scope งานที่กว้างขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นทำงานในด้านอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับไม่ใช่แค่ ขุดหลุมปลูกต้นไม้หรือว่า เจาะหลุม เพื่อฝังเสา นะครับผม อ่าฝากหน้าร้านไว้หน่อยครับร้านเราอยู่ที่ไหน
อ่านะคะร้านของเราจะอยู่ที่ลาซานยี่สิบสี่นะคะลูกค้าที่อยู่ใกล้ ร้านเราก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะทางร้านเราจะมีสินค้าอยู่มากมายให้ลูกค้ามาเลือกดูได้นะคะ อ่า
อ่านี่จะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นพวกรถเข็นตัดหญ้านะคะ ทั้งสองจังหวะสี่จังหวะและ Honda แท้หรือตัวเทียบของเราก็มีจะเป็นพวกเลื่อยตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เครื่องพ่นยาเครื่องเป่าลมนะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นรถพรวนดินค่ะสว่านะคะทางร้านเราก็มี
อันนี้เป็นเครื่องพรวนดินรุ่นใหญ่นะครับ อ่า เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับ สองร้อยยี่สิบสามซีซี อ่าเดี๋ยวกลับมาที่เครื่องเจาะดินกันอีกทีครับ
อ่าค่ะ
ขอสเปคเครื่องเจาะดินแบบแท่นเจาะอีกครั้งได้ไหมครับ
อ่านะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเจาะดินสองจังหวะนะคะหกสิบแปดซีซี หกจุดห้า แรงม้านะคะ จะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ไดอะแฟรมนะคะตัวนี้
ครับผม
อ่า น้ำหนักจะอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมนะคะ
น้ำหนักหกสิบกิโลกรัมนะครับ
ใช่ น้ำน้ำมันที่ใช้นะคะจะเป็นน้ำมันอ่าเบนซินเก้าสิบห้านะคะผสมกับออโตลุกหรือพีทีในอัตราส่วนคือยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะคะ
ครับผม ตัวโครงนะครับ body นะครับ ทำจากเหล็กนะครับ เกรดหนานะครับดูจากความหนานะครับแล้วก็เคลือบสี กันสนิมหนาเลยนะครับผมอย่างดี จุดเชื่อมนะครับข้อต่อต่างๆนะครับทำการออกอย่าง หนานะครับแข็งแรงมั่นคงนะครับผม อ่า
ลูกค้าสั่งซื้อไปจะได้ครบทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับดอกขนาดแปดนิ้วนะคะ หากลูกค้าต้องการดอกไซส์อื่นก็สามารถสั่งซื้อกันเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ทางร้านกำลังจัดโปรโมชั่นดอกขนาดแปดนิ้วนะคะ จากราคาปกติ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย บาทอยู่ที่เหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ
เป็นดอกไซส์ไหนช่วยหยิบให้ดูได้ไหมครับ
ตัวนี้เลยค่ะอันนี้คือขนาดแปดนิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานของการใช้งานของลูกค้าที่สั่งซื้อกันบ่อยๆนะคะ
อ่า ครับไม่ว่าจะขุดหลุมปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าขุดหลุมฝังเสานะครับก็จะเป็น ไซส์นี้ซะส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อาจจะเป็นเสา เสาลวดหนามเสารั้วเล็กๆนะครับไม่มี
อ่า
footing หรือว่าตัวเสาที่ใหญ่มากถ้าใหญ่มากนะครับแนะนำให้เป็นสิบนิ้วตัวนี้หรือไม่ก็สิบสองนิ้วเลยนะครับผมจะได้งานที่หลากหลายแล้วก็ส่วนของความลึกนะครับแนะนำให้
นิ้วตัวนี้เลยค่ะ
ซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะครับเราจะมีก้านเจาะสองขนาดเพิ่มเข้าไป จากนะครับเจาะดินเคยได้แปดสิบเมตรนะครับหน้าตัวดอกเจาะของเขาเองนะครับจะเพิ่ม อีกห้าสิบเซนหรือแปดสิบเซนนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลย นะครับผม แล้วก็ สำหรับการนำเสนอสินค้ารีวิวสินค้าเครื่องเจาะดินทั้งสามรุ่นวันนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามโปรไฟล์ของเราไว้ด้วย แล้วก็วันหน้าเราจะมารีวิว สินค้าชิ้นอื่นๆนะครับบอกถึงส่วนประกอบวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการดูแลรักษา ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันเพิ่มเติมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าของเรา กดเข้าไปที่ตะกร้าสินค้าแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับผม ขอฝากหน้าร้านไว้ครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าร้านเราอยู่ที่ลาซายี่สิบสี่บางนากรุงเทพนะคะ
อ่าครับผมสำหรับคนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ สามารถแวะผ่านเข้ามาดูสินค้าของเราได้ที่ร้านของเรานะครับซอยลาซานยี่สิบสี่บางนากรุงเทพนะครับ
ได้
หรือลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าแต่ไม่มั่นใจนะครับสามารถขอรีวิวเพิ่มเติมเข้ามาได้ นอกจากวิดีโอที่มีอยู่บนหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเราได้ทำการ เก็บนะครับรีวิวสินค้าของเราโดยการที่เรารีวิว ด้วยตัวของเราเองนะครับ สินค้าของเราเรารีวิวทุกชิ้น นะครับมีวิดีโอให้ดูวิธีการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม จะได้ช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ของเรานะครับสินค้าประกันหนึ่งปีเต็ม นะครับยกเว้นกรณีสูบติดนะครับ กรณีสูบติดเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
เกิดจากลูกค้าลืมเผลอเติมเติมน้ำมันเครื่องนะคะหรือน้ำมันผสม
อ่า นั่นแหละครับคือลูกค้าอาจจะ เติม เติมน้อยหรือลืมเติมเลยนะครับ
ใช่
อาการนี้ก็จะทำให้เครื่องยนต์อาจจะติดขัดทำให้ลูกสูบเป็นรอยและเกิดควันได้นะครับอันนี้ทางร้านเราก็ไม่สามารถทำการเคลมให้ได้นะครับมันเกิดจากการใช้งานของตัวลูกค้าเองแต่ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาในกรณีอื่นนะครับเรามีทีมช่างคอยเช็คนะครับตรวจสอบ
ค่ะใช่
หากเกิดจากปัจจัยอื่นเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องยนต์ที่ทางเราขายให้นะครับเราจะทำการเคลมให้ทางลูกค้านะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ ขอจบการรีวิวสินค้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับวันพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆนะครับเราจะมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ